อือหื
อือหื
อ
อ
พระเอกในดวงใจ
อุ้ยในช่องสามรักพี่ที่สุดแล้ว โอ้โห
โอ้โหแค่ของจริงแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย หาเขาหรือเปล่า กลับไปย้ำ
ไปหาใครครับพี่
กลับไป ต้องใช้ถ่ายละครเพลงนี้
อ๋อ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 
เธอไม่รักเขาจบไปแล้ว
โอ้เจะปวด
ทุกครั้งมีอาการให้ฉัน ไว้ใจเธออย่างไร
โอ้โห
คนวิ่งต้องรู้เส้นแข้งเนี่ย
โอ้โหสุดยอดครับพี่ อือหืออือหือนอกจากหล่อแล้ว
มันคือเส้นแข้งไอ้เหี้ย ยังนวดเก่งด้วยอ่าผม
ยังนวดเก่งอีกด้วย หมายถึงว่าชอบนวด
ชอบโดนนวดเอ้ย